G-View Advice ASRock King IT Network Totolink Seagate
สวัสดีครับพบกับพวกเราอีกครั้งนะครับที่ OverclockZoneTV นะฮะวันนี้อยู่กับผมตั้มครับกับ product แปลกๆ ใหม่ๆนะครับเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ product จากทาง SanDisk นะครับมาในชื่อรุ่นว่า Connect Wireless Stick นะครับตัวนี้นะฮะถ้าเรามองเผินๆนะครับเราก็จะคิดว่าเป็น Flash Drive ธรรมดานะครับ Flash Drive ในที่ผมพูดถึงก็คือว่า เวลาเราจะ Copy ไฟล์ผ่านข้อมูลนะครับก็เราก็ต้องเสียบ USB เข้าไปนะครับแล้วก็ Copy ข้อมูลนะฮะแต่ว่าตัวนี้มันมีจุดเด่นมากกว่านั้นครับนอกจากจะเป็น USB เสียบไว้เฉยๆ Copy ข้อมูลแล้วนะครับตัวมันเองนะครับยังสามารถกระจาย Wireless นะครับเพื่อ Connect กับสมาร์ทโฟนหรือ PC ของท่านได้เลยนะครับก็คือว่าเวลาเราจะ Copy ข้อมูลผ่านเจ้าตัวนี้นะครับไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์แต่อย่างใดนะครับก็โยนไฟล์เนี่ยผ่าน Wi-Fi ได้เลยเข้าตัวนี้ได้เลยนะฮะเรามาดูหน้าตากันชัดๆกันดีกว่านะครับว่าเจ้าตัวนี้เป็นยังไงครับ ด้านหน้าของตัวกล่องนะครับถ้ามองกันจะชัดแล้วนะครับทางด้านซ้ายบนนะครับก็จะเขียนอยู่ว่านะครับเป็นรูปโลโก้นะครับสมาร์ทโฟนแล้วก็แท็บเล็ตแล้วก็เครื่องโน้ตบุ๊กนะครับ ลงมาด้านล่างครับ ก็เขียนว่า SanDisk Connect Wireless Stick เลยนะครับตัวนี้ที่ให้มานะครับจะมีขนาด 16 GB ด้วยกันนะครับแต่ว่าตัวของเขาเองจริงๆแล้วรุ่นนี้นะครับจะทำมาทั้งหมดก็คือมี 16 GB 32 GB 64 GB 128 GB และ 200 GB ครับ ลองลงมาด้านล่างนิดนึงครับจะเขียนอยู่ครับว่า Free up phone memory Stream to 3 device นะครับก็คือ Stream ได้ 3 ตัวนะครับลองลงมาก็จะเป็นพลาสติกใสนะครับมองเห็นตัว Product ข้างในเลยนะครับด้านล่างก็จะเป็นโลโก้จากทาง SanDisk ครับ ด้านหลังของกล่องนะครับอย่างแรกเลยที่เรามองเห็นกันนะครับเขาจะบอกวิธีใช้อย่างโดยง่ายนะฮะและอันแรกก็คือว่า เขาบอกว่าให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับบนมือถือของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น App Store หรือ Google Play นะครับก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ SanDisk ตัวนี้มานะครับหลังจากนั้นครับก็สามารถ backup หรืออัปโหลดข้อมูลเข้าไปที่ตัว Memory Stick ตัวนี้ได้เลยนะครับ ถัดไปเขาบอกว่านะครับอย่างที่เห็นเลยเขาบอกว่า stream ได้มากที่สุด3 device นะครับ ลงมาด้านล่างนิดนึงนะฮะเล็กๆตรงนี้เขาบอกว่า System Requirement นะครับตัวนี้นะครับเขาก็รองรับ OS คือ Windows Mac OS แล้วก็ Android แล้วก็ iOS ครับก็คือว่ารองรับแทบทั้งหมดแล้วนะฮะ ทีนี้เรามาแกะออกมาดูกันดีกว่านะครับ วิธีแกะก็ง่ายครับ นี่เลย <laughs> นี่จริงๆผมแอบตัดไปแล้วนานแล้วนะฮะ นี่นะฮะหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ เริ่มจากตรงนี้เลยนะฮะ พื้นหน้าเลยดีไซน์ก็จะเป็นสากๆนะครับ สวยงามนะฮะเวลาโดนแสงไฟนะครับ ลองนี่ผมกิ้งให้ดูนี่สวยงามครับ ด้านล่างครับก็จะเขียนโลโก้ SanDisk ไว้ครับ ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะเขียนว่า SanDisk Connect Wireless Stick นะครับ ด้านล่างลงมาก็จะเป็น Serial และก็โมเดลของตัวเครื่องครับ ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีรูไว้สำหรับคล้องพวงกุญแจ หรือว่าเราจะไปคล้องอะไรก็ได้นะครับ ด้านล่างตรงนี้เลยนะฮะ ด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีปุ่มนี่อยู่ปุ่มเดียวเลยนะครับ ก็คือปุ่ม power on off นะครับ ด้านฝาของตัวเครื่องนะครับ ดีไซน์เขาก็จะออกแบบสีน้ำตาลน้ำตาลออกทองๆนะครับ ดูดีมีราคานะครับ พอเราแกะออกมาแล้วนะครับปึ๊บนี่เราก็จะเจอกับช่องเสียบ USB เลยนะครับ ดีไซน์ด้านในจะเป็นสีแดงนะครับ ตัวนี้นะฮะผมโทรไปถามมาเรียบร้อยนะครับ เป็น USB 2.0 นะฮะ ด้านฝานะครับ ตรงนี้ก็จะมีเนื้อโลหะอยู่นะครับ ตามที่เห็นเลยนะครับ เป็นเนื้อโลหะ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีโลโก้ Wi-Fi นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยส่งสัญญาณให้ดีขึ้นหรือเปล่านะครับ อาจจะออกแบบมาเป็นอย่างนั้นก็ได้ครับ ทีนี้เรามาทดสอบการ Connect เจ้า SanDisk กับสมาร์ทโฟนกันดีกว่านะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เอาสมาร์ทโฟนของเรานะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันชื่อว่า Connect Drive นะครับ จากทาง SanDisk นะฮะ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เปิดเครื่องเจ้าตัว SanDisk นี้ครับ วิธีเปิดก็กดค้างไว้ประมาณ 2 วิครับ แล้วก็ปล่อยนะฮะ จะมีไฟแสดงสถานะอยู่นะครับ ตรงนี้นะฮะ ตอนนี้เครื่องก็ได้เปิดแล้วนะครับ เราก็เปิดแอปพลิเคชันเลยครับ แล้วเราก็รอนะครับให้มัน Connect นะฮะ ตอนนี้นะครับสมาร์ทโฟนของเราก็ได้เจอเจ้าตัว SanDisk เรียบร้อยแล้วนะฮะ แอปพลิเคชันก็เจอเจ้าตัว SanDisk เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กด Connect ได้เลยครับ หลังจากที่ Connect เข้าหน้าแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาก็จะประมาณอย่างนี้เลยนะครับ ในหัวข้อเมนูมีอะไรบ้างนะครับ หัวข้อแรกก็จะเป็น Internet Connection นะครับ ในที่นี้นะครับ ถ้าเราต้องการให้เจ้าตัว SanDisk ตัวนี้นะครับ Connect กับ Wi-Fi ที่บ้าน ก็สามารถตั้งค่าได้จากในหัวข้อ Internet Connection ได้เลยครับ หน้าตาจะประมาณอย่างนี้นะฮะ แต่ในที่นี้เราจะไม่ Connect นะครับ ถัดไปครับก็จะเป็นหัวข้อ Gallery Backup ครับ Gallery Backup ไปทำอะไรนะฮะ ในกรณีที่อย่างเช่นผู้หญิงนะฮะชอบถ่ายรูปเยอะๆนะครับ แล้วก็รูปเนี่ยมักจะเต็มเครื่องบ่อยๆนะครับ เราก็สามารถตั้ง Gallery เป็น Auto Backup ได้นะครับ พอกด Auto Backup เป็น On ปั๊บ ทีนี้นะครับ Gallery ที่อยู่รูปภาพที่อยู่ในเครื่องของเรานะครับ เขาก็จะโอนไฟล์ถ่ายข้อมูลมาอยู่ในเจ้าตัว SanDisk ตัวนี้เลยนะฮะ เป็น Auto Backup เลยนะครับ ถัดมาครับหัวข้อ My Download นะฮะ My Download นี่ก็คือจะเป็น บอก query นะครับที่เราดาวน์โหลดจากเจ้าตัว SanDisk เนี่ยมาเข้าตัวเครื่องนะครับ ว่าเราดาวน์โหลดอะไรเข้ามาบ้างนะครับ เขาก็จะมีขึ้นโชว์ตรงนี้เลยนะฮะ หัวข้อถัดไปนะครับจะเป็นหัวข้อ Help นะครับ คนที่มีข้อสงสัยนะครับ เช่น ติดนู่นติดนี่ทำปัญหาบางอย่างไม่ได้นะครับ แก้ไขปัญหายังไงนะครับ ก็สามารถอ่านได้จากตรงนี้เลย แล้วยังมีหัวข้อ Tip and Trick ด้วยนะครับ หัวข้อถัดไปครับจะเป็นหัวข้อ Setting มีอะไรบ้างไปดูกัน อันแรกเลยนะครับก็จะเป็น Set Password นะครับสำหรับในการเข้าข้อมูลของเจ้าตัวนี้นะครับ ว่าเราต้องการตั้งรหัสหรือเปล่านะครับ ลงมาด้านล่างครับ ก็จะเป็นตั้งชื่อ Wi-Fi นะครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนชื่อก็กดเข้าไปตั้งเปลี่ยนชื่อได้เลยนะฮะ หัวข้อถัดไปครับจะเป็นหัวข้อ Power Save Timer นะครับ ตัวนี้นะครับในกรณีที่เราเปิดเครื่องทิ้งไว้นะครับสัก 30 นาที มันก็จะทำตัวปิดเครื่องทันทีนะครับ เพื่อว่าประหยัดพลังงานนะครับ ต่อไปครับจะเป็นหัวข้อเอาไว้สำหรับ ดูนะครับในการ Connect สมมุติถ้าเรามีหลายตัวนะครับ เราก็จะเลือกได้ว่าเราจะ Connect ไปที่เครื่องตัวไหนนะครับ เจ้าตัว SanDisk ตัวไหนนะครับ หัวข้อถัดไปนะครับจะเป็นหัวข้อ Select a disk นะครับ ตัวนี้เนี่ยในกรณีที่เรามี Wireless Stick ของ SanDisk หลายตัวนะครับ เขาก็จะมีให้เลือกนะครับว่าเราจะเข้าตัวไหนบ้างนะฮะ ในที่นี้ก็เข้าตัวเดิมไปนะครับ ถัดไปครับก็จะเป็นหัวข้อ Anonymous Data Sharing นะครับ ก็เราจะเปิดหรือจะปิดก็ได้นะครับ หัวข้อ About ครับ นี่นะฮะ ลงมาข้างล่างอีกมีอะไรอีกบ้างครับ เป็นหัวข้อ Backup นะครับอยู่ในหัวข้อ Contact อีกทีนะครับ ในกรณีที่เราต้องการ Backup Contact ด้วยนะครับ การเบอร์โทรศัพท์ของเราหาย ตัวนี้ก็สามารถ Backup ได้นะครับ แล้วก็ Restore ได้เลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่มีในหัวข้อเมนูนะครับ คือด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ ตามที่เห็นเลยนะครับ ตัวนี้เขาจะบอกสถานะของแบตเตอรี่ของเจ้าตัว SanDisk ตัวนี้นะครับ ว่าเหลือเท่าไหร่นะครับ ถัดไปครับก็จะเป็น Android Space นะครับ ก็คือว่าเครื่องของผมเนี่ยตอนนี้ Memory ใกล้เต็มแล้วนะครับ ก็คือว่า พื้นที่เหลือน้อยแล้วล่ะครับ เพราะว่าทั้งถ่ายรูปทั้งลงเกมอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ ก็เหลือแค่ 15% เอง ก็โชว์ตรงนี้เลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็น Drive Space นะครับของเจ้าตัวนี้นะครับ ว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ดูได้จากตรงนี้เลยนะครับ ง่ายๆ ทีนี้นะครับมาต่อกันที่การ create folder หรือการอัปโหลดและดาวน์โหลดนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ผมจะ create folder ละกัน นี่เลยนะครับ กด create folder ครับ ชื่อ folder test นะฮะ รอสักครู่ครับ ตอนนี้นะครับเครื่องก็ได้ทำการสร้างโฟลเดอร์ใหม่เสร็จแล้วนะครับ พอ back กลับมาดู เราก็จะเห็นโฟลเดอร์อยู่เลยนะครับ นี่ครับโฟลเดอร์ test นะครับ ในที่นี้นะครับที่ผมมีอัปโหลดรูปไปแล้วนะครับ ที่อยู่ในหัวข้อ Photo นะครับ OCZ Test นะฮะ ตรงนี้ก็จะมีรูปอยู่นะครับ เวลากดเข้าไปดูรูปนี่เป็นรูปคุณอุ้ยนะฮะ หลังจากที่ทุกคนไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาคุณอุ้ยมานานนะครับ ผมก็เอารูปคุณอุ้ยมาให้ดูแล้วกันนะ ในกรณีที่เราต้องการอัปโหลดเพิ่มไปอีกนะครับ ก็กดเครื่องหมายบวกครับ แล้วก็เลือกรูปที่เราต้องการจะอัปโหลดเลยนะครับ ในที่นี้ผมขออัปโหลดสัก 4 รูปแล้วกันนะครับ ต่อไปก็ select destination นะครับ ว่าเราต้องการโยนข้อมูลไปที่โฟลเดอร์ไหนนะครับ ผมต้องการมาโยนมาที่โฟลเดอร์นี้เราก็เลือกเลยครับ หลังจากนั้นก็รอนะครับในการอัปโหลดนะครับ ตอนนี้นะครับก็อัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางโปรแกรมก็จะถามว่าเราต้องการจะ remove original file หรือเปล่านะครับ ก็คือการลบไฟล์ออกจากเครื่องของเรานะครับ ในที่นี้เราไม่ต้องการลบก็ไม่ต้องติ๊กนะครับ แต่ว่าคนที่ต้องการจะลบนะครับ ก็สามารถติ๊กได้เลยนะครับ แล้วก็กดโอเคนะฮะ แต่ในที่นี้ผมไม่ลบนะครับ กดโอเคไปครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่รูปก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ สี่รูปที่เราอัปโหลดเมื่อกี้นะครับ รวมภาพคุณอุ้ยไปด้วยนะครับ หล่อดูดีทีเดียวครับรูปนี้ ทีนี้เรามาลองดาวน์โหลดข้อมูลของรูปภาพตัวนี้กลับมาที่เครื่องเราดีกว่านะครับ ในที่นี้ผมขอเป็นรูปนี้แล้วกัน รอโหลดแป๊บนึงครับ ดาวน์โหลดกลับมาไว้ที่เครื่องครับ ก็กดตัวนี้เลยนะครับ download to device รอสักพักแอปพลิเคชันก็จะทำการดาวน์โหลดรูปนี้เข้ามาที่เครื่องของเราเลยนะครับ ตอนนี้นะครับก็ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ แอปพลิเคชันก็โชว์มาบอกว่าตอนนี้ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปอยู่ในแกลเลอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในกรณีที่เราต้องการจะดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็กด view download ครับ นี่นะฮะก็จะขึ้นโชว์อยู่นะครับ ว่ามี 1 รูปที่เราดาวน์โหลดเข้ามานะครับ ถัดไปนะครับในหัวข้อ Music นะครับ หรือการ Streaming เพลงนะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ กดเข้าไปที่หัวข้อ Music นะครับ ในโฟลเดอร์ Music เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นเพลงที่ติดมากับตัว Flash Drive อยู่แล้วนะครับ เราเปิดสักเพลงหนึ่งเพลงอะไรดีฮิปฮอปแล้วกันนี่ กดเข้าไปเลยครับ แล้วกด play ได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับก็เราก็ได้ฟังเพลงจากเจ้าตัว Flash Drive ตัวนี้แล้วนะครับ โดยไม่ต้องเสียบอะไรเลยนะครับ หลังจากที่ฟังเพลงเสร็จกันไปแล้วนะครับ เรามาทดสอบไฟล์วิดีโอดีกว่านะครับ ไฟล์วิดีโอครับ กดเข้าไปนะฮะ กดเข้าไปเลยนี่ ตรงนี้นะครับเขาก็จะมีไฟล์ test ที่ติดมาให้เราอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ไฟล์ที่เปิดอยู่ไม่ได้เปิดบนเครื่องผมนะครับ แต่ว่าเปิดจากเจ้าตัว SanDisk ตัวนี้นะครับ stream เข้ามาที่เครื่องผมเลย ตอนนี้นะครับเราก็มาทดสอบ Connect กันทั้ง 2 เครื่องพร้อมๆกันดูดีกว่านะครับอย่างแรกเลยเครื่องทางซ้ายมือนะครับที่เป็นแท็บเล็ตนะครับตัวนี้ผมจะฟังเพลงแล้วกันนะฮะ เปิดเพลงครับอีกเครื่องหนึ่งทางฝั่งขวานะครับผมจะเปิดวิดีโอดูครับ นี่นะครับก็ให้ดูครับว่า ขอเบาเสียงก่อนนิดนึงนะครับ ก็เห็นกันเลยนะครับว่าตัวนี้นะครับสามารถ stream ได้ 2 เครื่องพร้อมๆกันเลยนะครับตัวนี้รองรับสูงสุดได้ 3 เครื่องเลยนะครับการสตรีมมิ่งก็ไม่มีกระตุกแต่อย่างใดนะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาทดสอบเจ้าตัว SanDisk Wireless Stick ตัวนี้ดูนะครับในการ Connect เชื่อมต่อเข้ากับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กของเรานั่นเองนะครับอย่างแรกเลยนะครับเราก็ทำการ Connect นะครับกดไปที่ Wi-Fi นะครับ Connect ครับ SanDisk Connect นะฮะ หลังจาก Connect เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาดู IP ของเจ้า IP address ของเจ้า SanDisk ตัวนี้นะครับก็คือกดมาดูนะครับกด Detail แล้วก็จะเจอกับหน้าต่างนี้นะครับอย่างที่เราเห็นเลยนะครับตัวนี้นะครับ Gateway ตัวนี้จะเป็น IP ตัวนี้ก็คือว่า IP ตัวนี้เนี่ยจะเป็น IP จากทาง SanDisk เลยนะครับ เราก็เอา IP ตัวนี้ครับมาพิมพ์ใส่ในเบราว์เซอร์ครับ หลังจากพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะครับก็กดเข้ามาจะเป็นหน้าต่างประมาณนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็สามารถทำการโยนไฟล์นะครับหรือ Copy ไฟล์ได้จากตรงนี้เช่นกันนะครับอย่างเช่นผมจะเข้าไปดูรูปคุณอุ้ยนะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ นี่นะฮะ เท่านี้เองง่ายๆนะครับ ทีนี้นะครับพอเราเข้าเบราว์เซอร์มาแล้วนะครับเรามาดูฟังก์ชันการใช้งานบ้างว่าสามารถทำอะไรได้นะครับอย่างที่เห็นเลยนะครับก็ จะบอกความจุอยู่นะครับ ถัดไปก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ ถัดไปครับก็จะเป็นการโยนไฟล์นะครับ สร้างโฟลเดอร์ แล้วก็มีหัวข้อ setting ครับหัวข้อ setting สามารถทำอะไรได้บ้าง ตามที่เห็นเลยนะครับก็เราสามารถใส่ SSID ได้นะครับแล้วก็ security นะครับเป็น WPA2 Channel ก็สามารถเลือกได้นะครับ Power Save Time นะครับตัวนี้ก็สามารถตั้งได้เหมือนกันนะฮะ ทีนี้นะครับเราจะมาทดสอบการโยนไฟล์ข้อมูลนะครับขนาด100 เมกดูนะครับว่าตัวนี้นะครับจะมี speed ได้เท่าไหร่นะครับ ตามที่เห็นเลยนะครับตรงนี้ความ speed จะอยู่ที่ 16.9 เมกะบิต per sec นะครับแกว่งขึ้นลงอยู่ที่ประมาณ 16 ถึง 14 นะครับนิดๆหน่อยๆนะครับ หลังจากที่เรา test อัปโหลดไปแล้วนะครับทีนี้เรามา test ขาฝั่งดาวน์โหลดดูนะครับ ดาวน์โหลดไฟล์เดิมครับ100 เมก ดาวน์โหลดกลับมาที่เครื่องดูครับ ตอนนี้นะครับก็ดาวน์โหลดอยู่นะครับ speed ครับก็จะอยู่ที่ 27 เมกะบิต per sec นะครับตามที่เห็นเลยนะครับ ทีนี้เรามาทดสอบ speed ในการโยนข้อมูลผ่าน USB กันดีกว่านะครับ ใช้ไฟล์ขนาดเท่าเดิมครับ ขนาด 100 เมกนะครับ Copy มาเลยครับ speed ตามที่เห็นเลยนะครับ ได้ความเร็วอยู่ที่ 11 เมก per sec นะครับ ทีนี้เราจะมาทดสอบความเร็วขาฝั่ง read ดูบ้างนะครับ ว่าตัวนี้ Copy กลับมาเข้าเครื่องนะครับ จะทำความเร็วได้ขนาดไหนนะครับ ไฟล์ที่ใช้ในการทดสอบนะครับ ขนาด1 GB นะครับ ความเร็วขา read นะครับ ตามที่เห็นเลยนะครับว่า 12.5 เมก per sec นะครับ ตอนนี้นะครับเราจะมา test ระยะของเจ้า Wi-Fi SanDisk Wireless Stick ตัวนี้นะครับ ว่าจะได้ระยะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งเจ้าตัว SanDisk ตรงนี้นะครับ วางไว้ที่นี่ตรงนี้นะครับ แล้วผมจะเดินถอยหลังไปเรื่อยๆดูนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ถอยมาอยู่ในระยะประมาณ 20 เมตรแล้วนะครับ ตอนนี้ค่าสัญญาณ Wi-Fi นะครับอยู่ที่ -73 dBm นะครับ ก็ตอนนี้สัญญาณเหลือประมาณขีดนิดๆแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบการสตรีมมิ่งไฟล์จากตรงนี้ดูนะครับ ว่าจะสามารถสตรีมมิ่งได้หรือเปล่านะฮะ ทดสอบดูเลยครับ การ stream ก็ยังสามารถทำได้ไหลลื่นอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้กล้องซูมออกไปดูนะครับ ว่าตัว Wireless Stick ของเรานะครับ อยู่ไกลขนาดไหนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว SanDisk Wireless Stick ตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับที่ผมจับอยู่ตรงนี้ หลายๆคนสงสัยว่าน้ำหนักเขาจะเยอะหรือเปล่า เพราะมีแบตเตอรี่ในตัว แล้วก็มี Wi-Fi ด้วยนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่เยอะครับ น้ำหนักเขาเพียง 22 กรัมเท่านั้นเองนะครับ เบาๆเลยนะครับ ส่วน Wireless ที่กระจายสัญญาณออกมานะครับ ตัวนี้จะเป็น Wireless N นะครับที่ 2.4 GHz นะครับ การชาร์จของเจ้าตัวนี้ครับ ชาร์จเต็มอยู่ที่ 2 ชั่วโมงนะครับ และการใช้งานจะอยู่ที่ 4 ชั่วโมงนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับ มันเหมาะกับใคร เหมาะกับทุกคนแหละครับ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยก็ยังเหมาะสมเลย เหมาะสมในเรื่องอะไรที่ผมคิดออกของผมเลยนะครับ ก็คือเวลาผมฟังเพลงในรถนะครับ ก็จะใช้ USB พวกนี้นะครับ เสียบแล้วก็เปิดเพลงฟังบนรถนะครับ แล้วก็จะมีปัญหาตอนที่ว่ามีเพลงใหม่ๆนะครับ ก็ต้องถอดออกไป แล้วก็ไปเสียบคอม แล้วก็ดาวน์โหลด แล้วก็โยนไฟล์ใส่นะครับ ซึ่งวุ่นวายมาก แต่ว่าถ้าเป็นเจ้าตัวนี้นะฮะ ผมก็เสียบคาไว้ในรถได้เลย เปิด Wi-Fi แล้วก็เข้าไปนั่งเล่นคอมในห้องนะครับ ในบ้าน แล้วก็โยนไฟล์ใส่ได้เลยนะครับ พรุ่งนี้ก็ออกไปทำงานฟังเพลงได้เลยใหม่ๆนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหา Flash Drive ตัวใหม่อยู่นะครับ ผมขอแนะนำตัวนี้เลยดีกว่านะครับ เพราะว่า เราได้ใช้งานแน่นอนนะครับ เป็นทั้ง Flash Drive เป็นทั้ง Wi-Fi นะครับ ก็ใช้งานง่ายๆเลยนะครับ เหมาะกับทุกคนแน่นอนนะครับ ราคาที่ผมได้มานะครับ ตัวนี้จะเป็น 16 กิกนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ 1,900 บาทนะครับ ส่วนราคาตัวอื่นๆ ต้องลองเช็คกันดูนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นสินค้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในบ้านเรานะครับ วันนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณ SanDisk ประเทศไทยมากนะครับ ที่ส่งเจ้าตัว Wireless Stick ตัวนี้มาให้เราได้รีวิวกัน วันนี้ผมและทีมงาน OverclockZoneTV ต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่อีกที่ OverclockZone สาระไอทีอัปเดตที่นี่ทุกวัน สวัสดีครับ